แล้วตอนนั้นเห็นมีการแช่ว่านกินข้าวเหนียวดำโดยอาจารย์นำก็ทำ
โอ้ย กินเรือนั่นน่ะนั่นน่ะบ่อน้ำเนี่ยพอแช่เสร็จแล้วอาบน้ำเนี่ยนั่นน่ะน้ำที่ในหลวง
ในบ่อ
ทำพิธีใหญ่ๆจะเอาน้ำอาบน้ำบ่อนั้น
น้ำที่ถือพิพัฒน์น้ำพิพัฒน์สัตยาที่อันนี้ที่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
นั่นน่ะน้ำนั่นน่ะเอาไปทำน้ำมนต์ได้นี่
ครับ แล้วเวลาเขาแช่ว่านเขาแช่ในเรือเอาเรือมาตั้งแล้วเอาน้ำว่านเทใส่เรือ
แช่ในเรือ ว่านก็ใส่ว่านร้อยแปดไว้แล้วแล้วลงลงไปนอนแช่ลอกแค่คออย่างเงี้ย
ครับ
อยู่หลังกุฏินั่น
แช่นานไหมฮะ
นาน หนาวจะตาย
ทั้งวัน
ทั้งวันหนาวมากว่านพอขึ้นมาถึงก็ควันเลย
งั้นแสดงว่ามันไม่ได้แช่แป๊บเดียว
ง่อยไม่ใช่ว่าแช่ทีเดียวเดี๋ยวลุกขึ้นไม่ใช่ต้องแช่นาน
ไม่ใช่ออนเซ็น
แช่นานแล้วก็เอาดาบมาถึงควัน
โอ้โห
ลอง
กล้า
หมายถึงลองเลย
เลย
ลองเลยพอแช่เสร็จขึ้นมาถึงควับมาทันทีเลยนะเหนียวจริงไม่จริง
ว่าเหนียวจริงไหม
ต้องแช่นานนะกว่าจะซึมเข้าอ่ะต้องเอานาน
สามวันบางคนก็บอกสามวัน
โอ้ย มันแช่ในวัดวัดนดเขาอ้อแช่ตั้งหลายวันเนี่ยนะ
ไม่ใช่สองชั่วโมงขึ้นอะไร
มาไง
นั้นออนเซ็น
หนาวคนตาย
อืม
หนาวด้วยว่านเนี่ยหนาว
กว่าจะทนกว่าจะได้นะ
ว่านหนุมานนั่งแท่นว่านสบู่เลือดว่านว่านพวกนี้พวกพวกพวกว่านพวกนี้
แต่มันกลิ่นขึ้นคอนะมันกลิ่นอ่ะ
มันมันก็ว่าพวกเหนียวเหนียวทั้งนั้นอ่ะเมื่อก่อนเอามาทำทำพระก็ทำกับว่าน
มี
เอามาตากแดดให้แห้งแล้วมาทำเป็นพระ
อืม
แต่ว่าสมัยนี้มาทำได้ไงไปถึงตัดว่านก็มาไม่ใช่ก็ต้องทำข้างขึ้นข้างแรม แต่ทำพระก็ต้องเอาข้างขึ้น แล้วก็เลือกวัน
ถ่ายเลยถ่ายยัง
เดือนเก้าเดือนเก้าวันเดือนข้างขึ้นวันดีๆแล้วก็เอาหมากสามคันเงินนะเงินสามบาทห้าบาทไปตั้งไปฟรีก็ไม่ใช่ว่าไปตัดว่านไปฟรีว่านคนสมัยโบราณก็ใช้ใช้คาถาบาลีว่าฟรีฟรีคือไปตัดว่านมามาทำ
ค้าครู ไม่ใช่อยู่ไปเอามาเลยไม่ได้
ไม่ใช่ ไปถึงต้องเสกก่อนเสกก่อนแล้วขอไหว้เอาตั้ง ตั้งเงินไว้ สองบาทสามบาทแล้วก็ตั้งว่านแล้วก็หมากพลูธูปเทียนไปขอเขาก่อน
ถึงจะยอมให้มา
แล้วทำพิธีแล้วค่อยตัด
อืม
สมัยนี้ไปถึงรวบมาถึงควับเอาของท่านตัดเลยถึง
ตัดเลย มันก็ไม่ขัง
ไม่
งานละเอียด
นะ
มันก็ไม่ขัง
มาก
มันจะขังได้ไงอ่ะ
กว่าจะแต่ละขั้นตอนอ่ะ
ถึงเลยสมัยนี้ถึงว่าไม่ค่อยชอบครับว่ามันไม่ขัง
อืมกินแบบ
นี่
อืม
แล้วก็ลงไปแช่ไม่สามสี่คนไปลงในบ่อเดียวกันจะได้นั่งนั่งนาน
แรง
จะมีสมาธิที่ไหน
ต้องคนเดียวเหรอ
ของอาจารย์นำแค่แช่คนเดียว
ทีละคน
ทีละคนในเรือเรือเรือลำเดียวได้แช่กันแต่เมื่อคุณแช่สามชั่วโมง
ครับ
สามสี่คนนี่ก็
รอไป
รอไปนะ
หมดวันเลยสามสี่คนก็หมดวันแล้วครับ
อ่าสามชั่วโมงสามชั่วโมงก็หมดแล้ววัน
แล้วขณะที่แช่ก็ต้องบริกรรมคาถา
ต้องไปกรรมนะ
ไม่ใช่ไปแช่เฉยๆ
อ๋อไม่ใช่ไปแช่ก็ก็สอนคาถาบริกรรมไม่พอขึ้นมาถึงก็ก็ควันเลย
โอ้โหดาบดาบคมคมฟันเลย
ดาบคมเลยปุ้งก็ข้างหลังไม่ตีบนสูง
ถ้าลงไปแช่แล้วไม่มีสมาธิหลุด
ที่หลังกุฏินั่น
มีพลาดบ้างไหมคะ
ไม่ได้ท่องขึ้นมาก็
มีพลาดบ้างไหมฟันแล้วพลาด
โอ้ไม่พลาดไม่พลาดไม่เข้านี่ไม่เข้าจริง
ไม่เข้าเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่เข้า
อย่างนั้นก็แดงๆเป็นยางบอลนิดหน่อย
ไม่เข้า เมื่อก่อนมีคาถาอยู่คาถาเสกอย่างเงี้ยเสกแล้วมันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วทิ่มมันยังไม่เข้าก็ไปไอ้มีดแหลมแหลมอ่ะ
อืม
มันกระเด็นขึ้นมาเลยมันเหมือนกับมีสปริงอ่ะ
ไม่เข้า
แทงแทง
ไม่เข้า
นอกจากไม่เข้าแล้วเด้งคืนด้วย
แล้วเด้ง
เด้งคืนเลย
ครับ
เหมือนกับสปริงอ่ะเราเสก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 ปึ๊กขึ้นมาอย่างนี้เลยไม่เข้า
ต้องแช่ว่านก่อนใช่ไหมครับ
อืม
แค่ว่า
แล้วข้าวเหนียวดำก็ขมผมเคยกินนะ
หมากพลูก็เคี้ยวเคี้ยวก็เสกเสกไอ้เคี้ยวนี่มึงเดียวไม่เข้า
แล้วก็ อืม
ไม่เข้าสมัยก่อน
ครับ
เหมือนเหมือนพวกพวกชอบชอบมหานิยมมันนี่โถงไม้อย่างเงี้ยมันเสกเช้าเช้าเนี่ย มันมาตั้งที่ที่ยอดมันอย่างเนี้ยมันจะพันมือเลย
ยอดไม้ มันรักเราถึงกับม้วนม้วนมือเราเลยเหรอ
โอ้ เสกเสกจนพันมือเลยได้
เสกใส่ต้นไม้ต้นไม้มันม้วนนิ้วเรา
อ่าม้วนได้
แม้กระทั่งต้นไม้ยังรัก
มัน
ยังแบบว่า
หลงเรา
หลงรักหลงเสน่ห์ใช่ไหมครับ
หลงเรา เออเนี่ยมันเสกอย่างเงี้ย พี่ชายก็ว่าเสกได้
เสกจนใบเถามันพัน
แต่ว่ามันต้องหัดทุกวันเนอะเช้าเช้ามันต้องไปเสก พอพระอาทิตย์จะขึ้นนิดหน่อยมาตั้งแล้วแล้วก็เสก เสกแล้วมันจะพันมือ โอ้สมัยก่อนมันไม่น่าเชื่อเลยอย่างอาจารย์เอียดนี่วันนี้อาจารย์เอียดนี่อาจารย์เอียดขาวนี่
อืม
มามาเมื่อก่อนมีต้นพิกุลอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้ต้นต้นโน้นนะใหญ่ใหญ่มาก อีกาวันนี้แกเรียกมาถึงปั๊บมันเกาะบนมือเลย
เรียกได้
เรียกได้แกตั้งมือวันนี้อีกามาเกาะบนมือ
อาจารย์เอียดที่เป็นอาจารย์ท่านขุนท่านขังองค์นี้
นั่นแหละอาจารย์เอียดเล็กอะไร
ตัวเล็กๆ
ตรงนี้ ปั๊บ อาจารย์ของอาจารย์นำด้วย
นั่นรุ่นของอาจารย์ก่อนหน้านั้นอีก
ก่อนก่อนอาจารย์นำ
โอ้โหสุดยอดมาก
ก็วันนั้น